เทศกาลชมกิน อินทผลัมจัดโปรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง
อืม
มันสุกแห้งมันเถอะ
มันสูงแห้งนี่มันสิ
อืมหวานอยู่ตุน
เขียนไว้อันนี้ จิ้มมึงจ้าเด็ดจิ้มได้เลยจ้า
เบอร์เบอร์ ตอนงามๆกัน
เอาเลือกตัดเอาเลยจ้ะ
เรียกตัดแล้วเลยบ่
ใหญ่เอาเลยใหญ่นะ
ถ้าใส่ตู้เย็นไว้มันจะได้กินโดนโดน โดนโดนๆให้บ่ได้มาจักเสียเนาะ
อร่อยอะไรบ่เนี่ย
ได้เพิ่นเพิ่น
ได้
ได้
มีตาสั่งอันนั้นอยู่นะตาสั่งแบบ
ขายครึ่งโลก็ขายค่ะ
เออ
มันจะมีไฟอยู่ค่ะ เปิดได้หรอบ้าง
ไปจ้ะ หลังจากชมสวนเพิ่นแล้วไปซื้อบัดพี่น้อง ไปเบิ่งที่เพิ่นเอามาซื้อเอามาไว้ตะขาย บรรยากาศเพิ่นดีดีสวนเพิ่น
แม่ขออภัยนะ
บรรยากาศธรรมชาติ
ได้ไปเลย
อ่ะ ไปเดินไป บรรยากาศสุดยอดเลย สวยงามมากทีมงานครับ โอ้อันชันไหมพี่น้อง อันนี้ หาหันหน้าไปจ้ะจัดโปรหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เพิ่นจัดโปรแล้วเด้อ
จ้า ไปยืน
ตุนมาถ่ายรูปไหมตุน
มานั่งนี่ยืนสองคนน่ะ ไปเออมานั่ง
เปิดเทศกาลชมกิน ชมชิม
ชมชิมกิน
หนึ่งสอง หนึ่งสอง เปลี่ยนได้เรื่อยๆเด้อหนึ่งสอง เปลี่ยนได้เลยนะคะเปลี่ยนท่าได้เลยจ้ะ อ่าสวยมากสวยค่ะสวยค่ะ
เปลี่ยนลงไปบ่
อืมน่าจะ อันนี้เพิ่นจัดโปร เทศกาลชมกิน อินทผลัมจัดโปรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง
โอ้ยเย็นไปอยู่แต่เฮียนก็ได้นะ
ไป ไปชม โอ้ย บ่ได้มา มาแต่สมัยสี่ปีแต่สมัยต้นเตี้ยๆอยู่ละเอียดจ้ะ
อัน ออกแม่แม่ ออกจากนี่
จนว่ามาอีกเที่ยวนี้นี่ได้แงนเบิ่ง ต้น สุดยอดอีหลีเนาะ ขยายบักใหญ่โต นี่บ่ซุ่มโลละร้อย นี่บ่โลละร้อย ใส่ละโลละร้อย
ลูกร่วงค่ะ
นี่จ้ะ โอ้ เป็นเป็นห่อเลยบักงามเป็นห่อไว้บักงาม
อ๋อ
ที่มึง
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ก็ได้จ้า
เอาชิมชิม
นี่ก็เบอร์ลอยจ้ะ
อืม
อันนี้ก็ร้อยบ่
จ้ะ
ร้อยห้าสิบเนี่ยมันจะเป็นไส้
ร้อยห้าสิบใส่ไง
ใส่นี่บ่
อันนี้คือราคา
ครับอันร้อยมันจะเป็น
นี่
ครับเป็น
นี่พี่น้อยเพิ่น
อันนี้ร้อยห้าสิบ
ซิมเถ้าแก่ไม่ซิมซิม
นี่ลูกใหญ่แล้วแม่นบ่จ้ะ
แม่จ้า
ร้อยห้าสิบ
นี่แสงสีบาน
แม่นอันนี้
มันแดงแห้ง
ครับเรียกครับ
มันสุกแห้งหมดจ้ะ
มันสูงแห้งหวาน
มันสูงแห้งมันสิหวานแม่นี่มันแก่แห้งหวานแม่
อืมหวานดีตุ่ม
เขียนไว้อันนี้
ซิมมึงจ้าซิมไปเลยจ้าเบอร์นี่ราคานี่นะอันนี้ร้อยห้าสิบ
อัน
อันนี้บี
จ้ะ
เบอร์ต่อไปเป็นเบอร์อย่างเบอร์ซีเป็น
เบอร์ซี
ใช้เบอร์ A ดิ
เบอร์เอบ่ต้นเลยเอบ่ค่อยมีบ่ค่อยมีล่ะ
อ๋อมีพี่แต่ใส่ B ไป
จ้า
เอนี่สิสองร้อย
แม่นจ้า
A สองร้อยแต่ว่ามันบ่มีมีตั้งแต่ร้อยห้าสิบ
มันมันจุดสามแล้วมันจะเบิดแล้ว
อืมอ๋อมันจะเบิดไปแล้วบ่
ที่เบิดอะไรนี่
มันสิเหมือนแหละจ้า
อืม
นี่น้ำมีพลังขายอยู่เด้อครับตรวจตรวจเอาใจเขาบ้าน
สนใจแสงนี่ก็ติดต่อได้
จ้า
สนใจอยู่ตัดตัดให้อยืนบ่
จ้า
จ้าเอากันตัดเอาเลือกเอางามๆกัน
เอาเลือกตัดเอาเลือก
เลือกตัดเอาเลยบ่
อันนี้บ่ค่ะร้อยห้าสิบ
จ้า
ทุ่มคุณ
ตัดเอาเลือก
โอ้ยเจ็บเจ็บแล้วอันนี้ก็ร้อยร้อยเช้าบอกใส่สีร้อยเช้านี่ร้อยห้าสิบ
เอาหน่อยจับให้เนี่ยก็สิตัด
มันก็บ่ได้เลื่อนกันกระโดดมันก็บ่ได้เลื่อนกันกระโดดเลยล่ะพี่น้อย
อันหน่วยใหญ่มันบานเด้อตุนเดี๋ยวซิมมึงแม่ตุน
จิ้มแล้ว
นี่
โลนเป็นจังได๋โลนหวาน
นี่อันโลนยังหวานได้หน่อยแม่นโลนจากนี้เลยนี่ก็ได้
โอเคใส่ตู้เย็นไว้ได้โดนได้โดนเน้นบ่เที่ยวนะก็ซื้อไปที่เจ้าไปเฮียนก่อนใส่ตู้เย็นไว้เป็นเดือนเลยเนี่ย
แม่น
ได้กินโดนอยู่เด้
โอ้ยร้านข่อยบ่พอข้าวเลย
บ่ทันพ่อห้องพ่อไห้ละติพี่อ้าวแป้งคือได้ค่ะ
เดี๋ยวจักอัน
มันหวาน
ใหญ่เอาเลยใหญ่นะ
ถ้าใส่ตู้เย็นไว้มันจะได้กินโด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 นบ่ได้มาจักเทื่อเนาะ
อืมเสียดายเด้บ่ซื้อเนาะ
จ้า
มาหอนเลย
เดี๋ยวเอาโลนึงกัน
บ่มีใจนะพี่เดี๋ยว
เอาเบิดโลด
กายเฮาก็บอกเพิ่นโลนึงเพิ่นก็ให้โลนึง
เลยค่ะ
โอ้งบหน่อยลูกงบน้อยหน่อยจำเรียกใครนะลูกเนาะ
เดี๋ยวจักสองร้อยเป็นสาม
สวย
ร่วมเดียวกันกับหวาน
เอาสองร้อยได้บ่
ๆได้เพิ่นเพิ่นมีตาสั่งอันนั้นอยู่ตาสั่งแบบ
ขายครึ่งโลก็ขายค่ะ
เออเอาลูกอันนี้แม่เอาอันนี้เอาลูกหนึ่งนะลูกเด้อ
โลกว่า
ไกลล่ะนะเอา มันหวาน
ธรรมดา
หวานมันหมักหวาน
เป็นหมกม่วง
มันมาน้ำกี่ไก่
ตั้งไก่ตั้ง
โลร้อยห้าสิบพี่น้อง ร้อย
ตาตัดผ้าขาวให้แหน่ บ่ตัดก็แต่งหม่องให้กันนะเฮ็ดจังได๋ สิไปตัดเอา
คุณได้คุณคุณที่ผ่านยังแดง นี่นี่นี่ ของล้าง
อันฟ้านี่มันเบิดแบตบ่
โอ้ย ห่อนเหียแตกเหียแตก
อะไรจ้ะ เสียบเสียบเอาเพิ่นปิดไว้จ้ะเพิ่นปิดไว้
มันจะมีไฟอยู่ค่ะ
เปิดได้หรอบ่
ได้แล้ว
เพราะว่ามันรวมเนาะแม่ เพราะว่ามา เอาไหนจ้ะ ตัดแล้ว ไหน พี่พี่น้องเฮาพี่ เอานี่
หนึ่งร้อย
เอา
หนึ่งกิโล
เอาแบบตัดหนังมันดี
เอามาอีกสายหนึ่ง สายล่าง
อันอันละร้อยนี่มันเป็นยังไงมันบ่หวาน
ยัง
มันอยู่หนังได้
มันน้อย
หนังย่างให้น้อง เอาไปจัก
ๆแต่มันแม่ อันใด
ก็ได้
เอาแม่เป็น
สอง